กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว. โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว. และ Infineon Technologies Asia Pacific ได้ร่วมกันลงนามในบันทึกข้อตกลงความเข้าใจ MOU เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ของไทย ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนากำลังคนและสตาร์ทอัพที่เน้นเทคโนโลยี รวมถึงการพัฒนา ecosystem ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยค่ะ
เรามีวัตถุประสงค์ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเรากำลังจะสร้างและพัฒนา เขาเรียกว่า engineering ที่มี skill set ที่พิเศษ ในการที่จะพัฒนานะคะเรื่องของ AI กับ Semiconductor ร่วมกันกับบริษัท Infineon นะคะ อย่างน้อยตอนนี้เป้าหมายของเราเนี่ยหมื่นกว่าคนในอีก 3 ปีข้างหน้า ภายใต้ MOU นะคะ ข้อที่ 2 ของเราก็คือเรากำลังจะ build ecosystem ของการที่จะใช้เรื่องของประเทศไทยเราเป็น hub ทางด้าน AI ทางด้าน Semiconductor ของ global เลยนะคะ ในตลาดของ ทั่วโลกเลย แล้วข้อที่ 3 ในสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าเรื่องของการพัฒนาเรื่องของงานวิจัยหรือ innovation ทางด้านเขาเรียกว่า Edge AI หรือ R&D ในอนาคตข้างหน้าก็จะตามมา ซึ่งน่าจะเป็นส่วนสำคัญในแง่ของการที่จะทำให้ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีด้านของ AI ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ด้านหน้า มันอยู่ที่ประตู มันอยู่ที่หน้าบ้านเราแล้ว แล้วตอนนี้ประเทศไทยก็ถือว่า ในระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของเราก็เข้ามาทำงานร่วมกันกับบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็นผู้นำในด้านของการทำงานด้านของ AI ซึ่งจริงๆแล้ว Infineon นี่นะคะ เขาก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เคยทำงานร่วมกันกับประเทศเยอรมันมาก่อน แล้วก็ดำเนินการร่วมกันทางด้านนี้ ซึ่งการพัฒนาคนนะคะ การพัฒนาเทคโนโลยี แล้วการทำให้ Ecosystem ของ global market เนี่ยนะคะ จะทำให้ประเทศไทยเรามีโอกาสนะคะ มีเรื่องของการเป็นผู้นำหรือเป็น leader ในมุมของ Semiconductor ที่เชื่อมโยงกับ AI หรือ Edge AI ที่พวกท่านเห็นอยู่บนเวที ซึ่งอันนี้นะคะ นอกเหนือจากเราจะได้คนแล้วอนาคตข้างหน้า คิดว่าเรื่องของการ investment หรือการลงทุนจากต่างประเทศ จะเป็นส่วนสำคัญ เพราะเรามีแพ็กเกจของคน มีแพ็กเกจของ innovation มีแพ็กเกจของการที่จะทำ product ที่ดีในมุมของเทคโนโลยีแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้น โดยอาศัยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งกองทุนววนของเราก็ขับเคลื่อนภาพนี้มาตลอดเวลาค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศไทยในมุมของเทคโนโลยี AI เรื่องของ generative AI เรื่องของ IoT หรือเรื่องของ value chain อื่น ๆ ที่จะเชื่อมโยงกับ AI เป็นส่วนสำคัญในแง่ของพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งจริง ๆ แล้วบริษัทที่สำคัญยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์ Infineon ที่มาลงทุนกับประเทศไทย เพราะว่าเขามองเห็นศักยภาพ มองเห็น potential แล้วก็มองเห็นเรื่องตลาด และก็ market เรื่องของความเป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสามารถของคนไทย น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้เราเป็นผู้นำหรือเป็น hub ส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี AI กับ Semiconductor ในอนาคตนะคะภาพนี้คิดว่าการทำงานร่วมกันของกองทุนววนกับมหาวิทยาลัย กับภาคส่วนของเอกชน จะเป็นส่วนสำคัญในแง่ของการทำงานที่จะทำให้เกิดภาพใหม่ในแง่ของความสามารถในการแข่งขันหรือโอกาสของประเทศไทยที่จะอยู่ใน next phase ของอุตสาหกรรมนี้แห่งอนาคตแน่ ๆ ค่ะ
ก็เราน่าจะเป็นความร่วมมือในส่วนที่ปลายน้ำที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าความร่วมมือนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างกำลังคน แล้วก็ส่งเสริมเรื่อง Deep Tech ทีนี้เรามีการพูดคุยกันว่าเนื่องจากมีกำลังคนแล้ว มีเรื่องของ Deep Tech แล้วมีเรื่องของบริษัทขนาดใหญ่แล้วเนี่ยเราอยากจะชวนเขามาทำเรื่องของ Entrepreneurship Development การพัฒนาส่งเสริมสตาร์ทอัพในสาย Deep Tech ที่เกี่ยวกับพวก AI Semiconductor แล้วก็เรื่องของเมื่อกี้ถ้าเราจะเห็นนะ เมื่อกี้นอกเหนือจาก AI Semiconductor เนี่ยเขายังมีเรื่องของ Clean Technology มีเรื่องของ mobility ซึ่งรวมถึง EV ต่างๆ เหล่านี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราสามารถส่งเสริมสตาร์ทอัพ Deep Tech และมีความร่วมมือกับ Infineon ในอนาคตค่ะ อยากเห็นสิ่งที่เกิดจาก MOU นี้นะคะหนึ่งแน่นอนที่สุดเราสร้างกำลังคนเกี่ยวกับ Semiconductor Chip แต่เราอยากจะเนื่องเหนือจากสร้างคนแล้ว เราอยากสร้างธุรกิจ หรือว่าสร้างสตาร์ทอัพที่เกิดจากโครงการนี้ด้วย เพราะคนเนี่ยเมื่อเราสร้างมาแล้วแน่นอนที่สุดนะทำในตัวบริษัทของ Infineon แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงมีการส่งเสริมให้มีผู้ประกอบการไทยนะเข้ามาอยู่ใน value chain ตรงนี้ที่มากขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นจริงก็คือการเกิดการพัฒนาผู้ประกอบการสาย Deep Tech ที่เกี่ยวกับ Semiconductor Chip ค่ะ แน่นอนที่สุดนะธุรกิจของสตาร์ทอัพแน่นอนที่สุดว่า change ของเทคโนโลยีเปลี่ยนค่อนข้างจะไว เราก็รู้อยู่แล้วว่า AI เนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญ Semiconductor Chip คือพื้นฐานในการที่ทำให้ AI มันสามารถ run ได้ ในอนาคตนะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็น fundamental เหมือนที่พูดเสมอนะว่าในอนาคตเนี่ย AI จะไม่ต่างจากคำว่าดิจิทัลที่มันจะอยู่ในธุรกิจ ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วเทรนด์แบบนี้เราต้องส่งเสริมผู้ประกอบการให้รู้เท่าทันรวมถึงการใช้ AI ในการทำธุรกิจในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแพทย์ เรื่อง mobility เรื่องเกี่ยวกับ cyber security หรือแม้เรื่องการให้service บริการต่างๆ ซึ่งถือว่าในอนาคต AI จะเป็น fundamental พื้นฐานที่ทุกคนจะต้องรู้และใช้ประโยชน์ให้เป็นค่ะเรารู้อยู่แล้วว่า AI เนี่ยเป็น national agenda ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวเอง รวมถึงหน่วยงานที่เป็นเรื่องของ PMU ทั้งหมดหรือสกสวเอง เราบอกว่าปักธงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราถึงพูดถึงเรื่องการพัฒนากำลังคน การพัฒนาอุตสาหกรรม การพัฒนานวัตกรรมและผู้ประกอบการในด้านนี้ ฉะนั้นด้วยการที่เราร้อยเรียงกันตั้งแต่เรื่องของ R&D การนำมาดีใช้ประโยชน์ จะเป็นสิ่งที่เราจะผนึกกำลังกันตั้งแต่ value chain ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในอุตสาหกรรม Semiconductor Chip และก็ AI ค่ะ